SOLA Cushion Ultra Matte SPF ห้าสิบ ศรีจันทร์ Enchanted Cover Perfect kma Cosmetic Water Resist Liquid Foundation L'Oreal Paris Infallible ยี่สิบสี่ Matte สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kanmychannel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้การจะมารีวิวรองพื้นราคาหลักร้อยนะคะ ที่การเองเนี่ยเคยได้ใช้ใช่ไหมแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราควรจะซื้อต่อหรือควรพอแค่นี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราตามไปดูกันเลย เราก็มาเริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น SOLA Cushion Ultra Matte SPF ห้าสิบ PA บวกบวกบวกนะคะ ทุกคนถ้าใครเคยได้ใช้เจ้าตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่า SOLA Cushion ตัวนี้เป็นรองพื้นที่ปกปิดมากๆเลยนะคะ คือดีมากๆเลยในเรื่องการปกปิด ไม่ว่าจะเป็นรอยดำจากสิวหรือรอยแดงอะ คือแบบแทบจะเนียนกริบเลยอะ <laughs> แล้วอีกอย่างนะคะ ก็คือในเรื่องของการคุมมัน คือเขาแบบหน้าเราอะมันจะเป๊ะอยู่ตลอดทั้งวันนะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยรองพื้นอะแทบจะแบบผ่านไปแปดชั่วโมงเนี้ยแทบจะไม่หลุดลอกออกจากหน้าเราเลยนะคะ คือแบบมันดีมากอะทุกคน ด้วยราคาแบบเท่าไหร่อะประมาณ ห้าสิบเก้า บาทอะ แล้วแบบได้คุณภาพขนาดที่แบบ คือมันติดอยู่ทั้งวันนะคะ คือดีมากๆเลยเจ้าตัวนี้ แต่ว่าเขาก็มีข้อเสียนิดนึงนะคะ คือเจ้าตัวเนี้ยรองพื้นของเขาเดี๋ยวการจะเปิดให้ดูนะ เมื่อวนๆแล้วใช่ไหม คือรองพื้นของเขาเนี่ย ตัวนี้มีกลิ่นนะ แต่ว่าการก็ไม่ได้แพ้นะทุกคน คือรองพื้นของเขาอะ อยากจะบอกว่ามันมีความหนามากเลยนะคะ เนี่ยเห็นปะ คือการคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยเหมาะกับการที่เราอะจะทาไปออกพวกงานนะ งานแต่งงานบวชอะไรเงี้ย คือแบบว่าอยากจะให้ลุคที่มันแบบเป๊ะตลอดทั้งวันนะ คือเจ้าตัวนี้คือแนะนำคือดีมาก คือดีจริงๆ ดีมากๆทุกคน แต่ว่าถ้าให้ลุคแบบสบายๆในลุคที่อยู่บ้านตัวนี้ไม่ค่อยจะเหมาะสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาถึงตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็น DD Anti Pollution Cream SPF สามสิบ PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้นะคะ สีที่การซื้อมาเป็นสีเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ Natural Beige โดยเจ้าตัวนี้นะคะ เขาอยู่ในภายใต้แบรนด์ของ Cathy Doll นะคะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ สำหรับ Cathy Doll แล้ว เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูข้างในนะคะ เนื้อของเขาเนี่ย อยากจะบอกว่า เป็นเนื้อที่เกลี่ยไม่ยากนะคะ ก็คือวนๆๆแล้วมันก็สลายหายไปกับผิวเราเลยนะคะ อีกอย่างเนี่ยเบอร์ ยี่สิบสาม ก็คือกลืนกลืนกับผิวการได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ คือเขาไม่มีกลิ่นเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยหลังจากที่การอะใช้ติดต่อกันประมาณแบบหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ รู้สึกว่าหน้ามีคนทักนะคะว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาหน้าดูสว่างแล้วก็แบบดูไบรท์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเฮ้ยฉันก็แอบดีใจนะว่าเฮ้ยฉันใช้รองพื้นถูกแล้วล่ะ แล้วแบบราคาก็ไม่แพงอะ แล้วแบบเฮ้ยทุกคนทักไงก็ตื่นเต้นใช้ต่อนะคะ อยากจะบอกว่าใช้ต่อไปสักพักเจ้าตัวนี้นะคะทำให้ผิวหน้าของเราแห้ง อันนี้คือการเจอมากับตัวนะ อ้อการลืมบอกไปนะคะ คือการเนี่ยพื้นฐานเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งนะคะทุกคน แล้วก็เป็นผิวที่แพ้ง่าย อยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้คือใช้ต่อไปสักพักอะมันรู้สึกว่าเหมือนมันดูดน้ำออกจากหน้าเรา เออจริงๆนะ คืออันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ คือแบบว่าพอใช้ไปสักพักอะใบหน้าของเรามันรู้สึกแห้งอะ คือใช้ไปแรกๆคือดีมากเลยนะ แบบมันปกปกปกปิดแบบพวกรูขุมขนอะไรเงี้ย คือไม่เห็นเลยมันเนียนละเอียดแล้วแบบมันก็สว่างใสอะ แต่พอใช้ไปสักพักคือผิวหน้ามันรู้สึกว่ามันหยาบมันกร้านแล้วมันก็แห้ง อีกอย่างคืออยู่ในห้องแอร์อยากบอกว่าลอก ก็เลยมีความรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ คือถ้าใครซื้อไปใช่ไหมแล้วอยากจะใช้จนแบบหมดหลอดอะ อันนี้คือการก็อาจจะไม่แนะนำนะ เพราะว่าการมีความรู้สึกว่าพอใช้ไปสักพักเหมือนรองพื้นเขาอะดูดน้ำออกจากหน้าเราใช่ไหม คือมันให้ความรู้สึกอย่างนั้นไง เพราะฉะนั้นน่ะเจ้าตัวเนี้ยถ้าจะใช้ก็ให้ใช้สลับกับรองพื้นตัวอื่น การจะถือว่าแบบถ้าใช้กับรองพื้นตัวอื่นเหมือนกับอันเนี้ยใช้ไปสักสามวันใช่ไหม แล้วก็สลับกับตัวอื่นสักสองวันอะไรเงี้ย คือถือว่าอย่างนั้นน่ะผิวหน้าการก็ไม่แห้งแล้วก็ไม่แบบไม่ลอกด้วยอะ มาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะ ศรีจันทร์ Enchanted Cover Perfect Foundation นะคะ ตัวนี้นะคะ สีที่การซื้อมาเป็นเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ นะคะ สีเบจ อยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ในเรื่องของการปกปิดเนี่ย รอยดำรอยแดงจากสิว คือเขาปกปิดได้ดีมากทุกคน คือปกปิดจนแทบจะไม่เห็นเลยนะ คือการต้องยอมรับในเรื่องนี้เลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราทาไปในช่วงระหว่างวันเนี่ย เจ้าตัวนี้นะคะ เกิดความเป็นคราบนะคะทุกคน คือแบบว่าบริเวณหน้าผากนะคะ ที่การทายาสิวเยอะๆ แล้วก็บริเวณแบบร่องแก้มอะไรเงี้ย คือแบบมีความเป็นคราบนะคะ แล้วก็ในระหว่างวันเมื่อเราอยู่ห้องแอร์เนี่ยแน่นอนเลย คือเกิดความแบบเป็นขุย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ถ้าใช้เจ้าตัวนี้ออกแดดแน่นอนนะคะ หลังจากออกแดด drop และผิวคล้ำขึ้นค่ะ เจ้าตัวนี้คือถ้าเอาความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ ตัวนี้นะคะ การไม่ซื้อต่อ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือแบบ คือหลังจากที่ใช้ไปอะ คือสิ่งที่เจ้าตัวนี้จะทำให้การอะรู้สึกดีได้อย่างเดียวก็คือ หลังจากที่การใช้ไปการจะต้องไม่ออกแดด การจะต้องไม่อยู่แอร์ทุกคน คืออยู่ในอุณหภูมิห้องที่มันปกติ <laughs> ซึ่งมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะทุกคน ใช่เราก็ทำไม่ได้ กานต์ก็ทำไม่ได้ คือกานต์ก็ต้องโดนแดด กานต์ก็ต้องอยู่ในห้องแอร์ หรือไม่ก็คือจะต้องออกไปทำกิจกรรมต่างๆอะ คือเจ้าตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือฉันจะต้องเป็นคนอุณหภูมิปกติ ก็คือถ้าอยู่ในอุณหภูมิปกติคือหน้าเราดีมากเนียนกริบ คือบอกได้เลยว่าเนียนแบบ กริบอะจริง ค่ะ แล้วก็มาต่อกันกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ kma Cosmetic Water Resist Liquid Foundation นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆกานะคะ จะเห็นได้เลยว่าการนะ love ที่สุดรักมาก รักที่สุด คือแบบแทบจะแบบ แทบจะ จุ๊บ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 เลยอะ <laughs> เพราะว่าเจ้าตัวนี้คือแบบว่า แทบจะแบบตรงใจในผิวกานแล้วก็ความรู้สึกกานแล้วก็การรู้สึกว่ามันใช่ คืออยากจะบอกว่าในเรื่องของการปกปิดนะคะ เจ้าตัวนี้คือไม่ได้ปกปิดมากมายเวอร์วังอลังการอะไรจนไม่เห็นรอยดำนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ที่กานต์ชอบแล้วก็ love เขาคือเปิดฝามา ไม่มีกลิ่นทุกคน บีบฝาออกมานะ บีบ บีบใช่ไหม บีบ โอเค บีบ ฉันก็บีบ แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยทุกคน โอเค เกลี่ย ก็แบบว่า เออ มันก็แบบ เนี่ยมันก็ ซึมไปกับผิวแล้วคือผิวการเนียน คือต้องยอมรับเลย อีกอย่างคือคนผิวแพ้ง่ายอย่างกานต์คือใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เมื่อทาไปแล้วนะคะ คือมันไม่เป็นคราบ มันไม่เป็นขุยอะ คือมันดีมากอะทุกคน คือแบบ อีกอย่างอะ เวลาโดนแดดอะ ไม่ drop ด้วยในระหว่างวัน คือแบบ ในราคาแบบ สามร้อย กว่าบาททุกคน สามร้อย กว่าบาท ทำไมแบบผลลัพธ์มันดีขนาดนี้ จริง ดีจริงๆ เออ พูดอยู่นั่นแหละว่าดีนะคะ คือก็ทุกคนก็ต้องไปลองซื้อกันดูอะ คือว่าดียังไงก็คือต้องดีแหละ อีกอย่างเป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะ คือสนับสนุนแบบแบรนด์คนไทยอะทุกคน ก้าวไกลสู่สากลโลก <laughs> มาอีกแล้วนะคะคำนี้ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า L'Oreal Paris Infallible twenty-four Matte Cover Foundation นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังค้นหาในเรื่องของรองพื้นที่ไม่ติดแมสนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะเจ้าตัวนี้คือทาไปแล้วนะคะ คือเขาอะไม่มีความแบบติดแมสหลงเหลืออยู่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของรองพื้นด้วยนะทุกคน นี่นะคะ เนื้อของเขานะคะ เมื่อเกลี่ยไปแล้วเนี่ยจะมีความแห้งไวนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้คือ เป็นเนื้อแมตต์นั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการปกปิดคือปกปิดค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ รอยดำรอยแดงคือแบบ แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะ คือเจ้าตัวนี้ คุมความมันได้แบบดี มากๆนะคะ อีกทั้งเนี่ย ในระหว่างวันนะคะ คือไม่มีความ drop เลยนะ อยากจะบอกว่าการนะเคยใช้เจ้าตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบไปตากแดดใช่ปะแบบ เฮ้ยเนี่ยเอาหน้ารับแดดเต็มๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ พอรับแดดออกมาแล้วอะ อยากจะบอกว่าหน้าใสกว่าเดิมอีกอะ คือเหมือนแบบมันแตกตัวออกเป็นน้ำใช่ไหม แล้วมันก็แบบทำให้หน้าของเราดู bright ดู fresh แบบอุ๊ย ผิวแบบดูสุขภาพดีแท้จริงแล้วนะคะเพราะรองพื้น แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะสำหรับการนะพอใช้ไปนานๆใช่ไหมมีความรู้สึกว่ามันอุดตันนิดนึงเนาะแบบว่าเหมือนการอาจจะแบบล้าง cleanser ไม่หมดด้วยแหละมันก็เลยแบบทำให้สิวขึ้น <laughs> นะคะเจ้าตัวนี้ก็ถ้าใช้ไปแบบสักระยะหนึ่งนะก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้รองพื้นตัวอื่นนะเพราะว่าแบบ เออสิวการขึ้นแหละแต่ก็ขึ้นไม่ได้เยอะนะคือแบบขึ้นแบบเม็ดสองเม็ดมันอาจจะเกิดจากการที่แบบการล้างเครื่องสำอางไม่หมดแล้วมันก็อุดตันอะไรอย่างงี้ได้นะคะ แล้วต่อมานะคะกันก็ยังอยู่ในกลุ่มของ L'Oreal นะคะตัวนี้เป็น True Match Foundation นะคะสีเบอร์ N สาม นะคะอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะกันก็ใช้เจ้าตัว L'Oreal True Match ตัวนี้นะคะทาไปที่หน้าเหมือนกันนะคะเดี๋ยวกันจะให้ดูเนื้อของเขา นี่นะ เนื้อของเขาค่อนข้างดีนะคะแล้วก็แบบเกลี่ยง่ายนะทุกคน แต่เจ้าตัวนี้ก็คือมีกลิ่นของรองพื้นนิดๆนะคะแต่ว่าก็ยังมีแบบความหอมอ่อนๆอยู่ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นเนื้อบางเบานะที่แบบว่าในเรื่องของรอยดำรอยแดงเนี่ยอาจจะไม่ได้ปกปิดนะทุกคนคือมันให้ลุคที่เบาสบายกับการที่ทาในทุกๆวันแบบทาในช่วงเวลาที่แบบเราอยู่บ้านหรือว่าเราออกไปแบบ ไปไหนมาไหนที่แบบเฮ้ยอยากได้ลุคที่มันแบบเบาสบายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเอาจริงๆคือการรู้สึกว่าเหมือนแบบไม่ได้ทารองพื้นนะเอาจริง แล้วเห็นไหมว่า คือการเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคือเจ้าตัวเนี้ย ถ้าคนที่ผิวมันอาจจะไม่แนะนำนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้คือไม่ค่อยได้คุมมันสักเท่าไหร่นะคะเนี่ยจะเห็นได้ว่าอันเนี้ยคือการอะทาแป้งฝุ่นโปร่งแสงไปแล้วนะ แต่ถ้าแบบเนี่ยถ้าทุกคนดูนะคะคือช่วงที่แสงตกกระทบก็คือมันมีความเงาแล้วแล้วอีกอย่างคือการเป็นคนชอบความฉ่ำความวาวนะคะเจ้าตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะตอบโจทย์ของการนะคะในช่วงเวลาที่การอยู่บ้านหรือว่าช่วงที่แบบว่าต้องการรองพื้นที่ไม่ได้หนักหน้ามากนะคะคือแบบก็ everyday look อะเอาพูดง่ายๆ <laughs> นะคะเจ้าตัวนี้ก็คือใช้จริงเนาะทุกคนคือก็ใกล้จะหมดแล้วแหละก็เหลือประมาณแบบ เออครึ่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าโอเคโอเคจริงๆเจ้าตัวนี้อีกอย่างนะคะคือรองพื้นของเขาอะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีแบบความเป็น shimmer แบบวิ้งวั้งๆอยู่ในขวดอะคือถ้าแบบบางคนไม่ชอบก็อาจจะต้องผ่านนะแต่การชอบไง ไอ้ความแบบวิบวับแวววับอะไรของเขาเนี่ยคือแบบ เจ้าตัวนี้คือมาเต็มต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ Better Skin by โฟร์ ยู ทู Foundation นะคะโดยตัวนี้นะคะการมีความรู้สึกว่าเขาเป็นรองพื้นที่ออกไปทางเนื้อแมตต์นะคะ นี่นะคะ สีรองพื้นของเขานะคะ การซื้อมาอยากจะบอกว่าการซื้ออะมาสว่างกว่าผิวการไปนะคะ เพราะฉะนั้นอะผิวที่ได้มันก็จะเห็นว่าคือแบบสีมันสว่างมากเลยอะตัวนี้นะคะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า เป็นสีวานิลานะคะ สีเนี้ยเป็นสีที่เขาอะเพิ่งออกมาใหม่นะคะ ตัวเนี้ย แล้วเจ้าตัวนี้นะคะ ความรู้สึกหลังจากที่การทาในเรื่องของการปกปิดนะคะ คือเจ้าตัวนี้คือปกปิดได้แบบดีมากๆเลยนะคะ แต่ในเรื่องของทาไปแล้วนะคะ มีความเป็นคราบเป็นขุยนะคะ ที่ขึ้นแบบกระทันหันได้เลยทุกคน คือเจ้าตัวนี้นะคะ คือถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งอะ อยากจะบอกว่าไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นคราบและเป็นขุยนะคะ แต่ในส่วนของคนที่เป็นผิวมันนะคะ ตัวนี้อาจจะเหมาะนะคะ เพราะว่าคือแบบน่าจะเป็นตัวที่ควบคุมความมันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาสู่ตัวสุดท้ายแห่งการรีวิวแล้วนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า STYLE เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ คือการนะไม่รู้ว่าการอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ว่าเขาอาจจะอ่านว่า STYLE เจ็ดสิบเอ็ด หรือเปล่า <laughs> แต่ก็คือแบบเอาง่ายๆก็คือการอ่านง่ายๆเลยก็คือ STYLE เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ Full Cover Luxury Cushion นะคะ เจ้าตัว STYLE เจ็ดสิบเอ็ด นี้นะคะ ทำให้การได้รู้จัก cushion เป็นตัวแรกเลยนะ คืออยากจะบอกว่าเนี่ยเป็น cushion ในระดับตำนานของการเลยอะ คือแบบว่าเป็นตัวแรกเลยที่ทำให้ฉันนะรู้จัก cushion <chuckles> อันนี้นะคะคือเรื่องจริงเลยนะทุกคน อยากจะบอกว่าหลังจากที่ใช้เจ้าตัวนี้ไปนะคะ มีความรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ อีกทั้งเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมาเซตด้วยแป้งฝุ่นหรือว่าแป้งพับเลยนะคะ เพราะเจ้าตัวนี้คือเซตแล้วก็เนียนกริบไปกับผิวเลยอะ คือเจ้าตัวนี้ดีมากๆเลยนะ แต่ในเรื่องของการปกปิดรอยดำเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้เห็นผลนะคะ อีกอย่างอะคือเขาเป็น cushion เนี่ย เนื้อ cushion ส่วนใหญ่แล้วก็ในเรื่องของการปกปิดอะ คือไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะ คือตัวเนี้ยหลังจากทาไปอะไม่มีความรู้สึกเลยว่าผิวหน้าของเรามันแห้ง คือมันให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากอะทุกคน คือมันดีมากจริงๆอะตัวเนี้ย แล้วการอะใช้ไปอะสิวไม่ขึ้นอะสุดจริงค่ะตัวเนี้ยคือสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งและแพ้ง่ายอะ สำหรับตัวเนี้ยคือการแนะนำนะคะ เพราะว่าหลังจากที่การใช้ไปคือสิวไม่ขึ้นนะคะ คือเหมือนเขาอะมีสารอะไรสักอย่างคือจำจำไม่ได้ <chuckles> แต่ว่าสารตัวนี้คือทำให้หลังจากใช้เจ้าตัว cushion อะ สิวของเราอะมันจะไม่ขึ้นเพิ่มทุกคน แล้วก็แบบ ผิวแห้งมันก็เพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นสารที่บำรุงผิวอะเหมือนแบบชะลอริ้วรอยอะจริง อีกทั้งเจ้าตัวเนี้ยเมื่อโดนแดดใช่ไหมหลังจากทา cushion ไปแล้วเราไปโดนแดดเฮ้ยมันแตกตัวออกเป็นน้ำแล้วผิวเรามัน bright ขึ้นกว่าเดิมอะ ดีมาก ดีจริงๆทุกคนแล้วคือเจ้าตัวเนี้ยคือเขาจะมี ที่ EVEANDBOY อะเหมือนเขาจะมีแบบพวกโปรโมชั่นโปรโมชั่นก็คือลดราคาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าสนใจก็ไปลองเลือกซื้อกันมาดูได้นะทุกคน ดีจริงๆเจ้าตัวนี้คือแนะนำ ค่ะและนี่นะคะก็คือความคิดเห็นทั้งหมดนะคะที่การเนี่ยเคยใช้เจ้าตัวรองพื้นไปนะคะ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าใช้เจ้าตัวไหนแล้วมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากการนะคะ ก็มาแสดงความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันได้ใต้ล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง kanmychannel คงต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง kanmychannel ด้วยการกดถูกใจแล้วก็ติดตามกันไว้นะ